สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถ้าใครกำลังกินอยู่ แนะนำให้ข้ามไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้จะมาดูการตรวจ Stool occult blood เป็นการตรวจหาเลือดที่ปนมากับอุจจาระ ซึ่งจะช่วยวินิจฉัยคัดกรองโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติของกระเพาะอาหารและลำไส้ เช่น โรคในกระเพาะอาหาร มะเร็งทางเดินอาหารริดสีดวงทวาร ลำไส้ติดเชื้อ ลำไส้อักเสบ เป็นพวกนี้นะคะ สิ่งส่งตรวจก็จะเป็นอุจจาระที่อยู่ในกระป๋องแบบนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ตรวจก็จะมี buffer แล้วก็ cassette สำหรับตรวจ occult blood ตัว cassette จะมีบอกว่า เอฟ โอ บี ย่อมาจาก Fecal Occult Blood ความหมายเดียวกับ Stool ในการตรวจทุกครั้งต้องติดสติกเกอร์หรือเขียนระบุชื่อเจ้าของสิ่งส่งตรวจเสมอ จากนั้นเปิดฝา buffer ออกที่ฝาจะเชื่อมติดกับไม้ยาวๆอยู่นำไม้นี้มาเขี่ยอุจจาระหลายๆตำแหน่ง แล้วนำมาจุ่มในขวด buffer ตามเดิม ในขวดจะมีสารละลาย buffer อยู่ ปิดให้สนิทแล้วเขย่า เมื่อเขย่าดีแล้ว หักปลาย buffer ออก แล้วนำมาหยดในคาสเซ็ต สามถึงสี่ หยด จับเวลาอ่านผล ห้า นาที ในเคสนี้ขึ้น สอง ขีด รายงานผล positive แปลผลว่ามีเลือดปนออกมาในอุจจาระ ในความหมายของการตรวจแล้วได้ผล หนึ่ง ขีด สอง ขีด หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าหลายๆ test ตรวจง่ายมาก แค่ หนึ่ง ขีด neg สอง ขีด post ซึ่งก็ง่ายจริงๆนั่นแหละ แต่กว่าจะง่ายขนาดนี้ก็มีหลักการอยู่ ถ้าใครสนใจสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ